สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ยี่สิบห้าครับ กุมภาสองห้าหกแปดแล้วเพื่อนๆ วันนี้เรามา สวนยางพาราครับตอนนี้ฝนฟ้าก็เริ่มมืดแล้วครับเพื่อนๆวันที่ยี่สิบห้าวันอังคารนะครับ ที่จังหวัดน่านอำเภอเมือง แต่ก็อยู่ เขตก็อยู่สวนก็อยู่บ้านนอกอย่างนะเพื่อนๆแต่อยู่ในอำเภอเมืองนะเพื่อนๆ เราก็คงจะมาเอาใบตองก่อนเดี๋ยวฝนตกลงมาเอาใบตองไม่ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราคงจะแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนนะครับ เพราะว่า ใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้ครับโดนยางใบตองเนี่ยมันกินเสื้อเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูที่เราเอาใบตองนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับบรรยากาศ ที่เราไปเอาใบตองหันริมห้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ เอาวัสดุอุปกรณ์ก่อนครับเพื่อนๆนี่ผมจะเอาไม้สอยนะฮะ ไม้สอยอ่า ไม้สอยใบตองนะเพื่อนๆนี่ อุปกรณ์ของเราก็ทำอุปกรณ์ให้เสร็จเรียบร้อยเรา ค่อยๆลงไป ด้านล่างนู่นนะครับเพื่อนๆ เราไปกันเลยครับเพื่อนๆเราไปกันเลย เอากล้องนำหน้าไปก่อน นี่บรรยากาศ บรรยากาศบนดอยครับเพื่อนๆดูครับ ตอนนี้ยังไม่มี แสงแดดเลยนะครับเพื่อนๆ แสงแดดไม่มีเลยครับวันนี้วัน ฝนน่าจะตกนะครับ เราไป ข้างล่างนู้นครับเพื่อนๆอ๋อ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ แถวๆนี้ก็จะเป็น สวนยางพารานะครับ โซนนี้ก็จะเป็น ถั่วเหลืองครับเพื่อนๆนี่ก็ปลูกอันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมอะไรที่ กินได้นะครับ ไปกันแล้วครับนี่ใบตอง มันจะอยู่ริมห้วยตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องเอาใบตองก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าฝนตกลงมาเราจะเอาไม่ได้เราขี้เกียจไปเช็ดใบตองนะครับเพื่อนๆ เราก็จะเอาประมาณสักหกสิบใบก็พอครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะไปต่อคลิปที่นู่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะใช้เวลาเยอะเกินไปครับ เดี๋ยวเราเอาใบตองมาเรียงๆก่อนครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเราเอาพอพอใช้นะครับ เอาไปเยอะก็ไม่ได้เพราะว่า อ่า ถ้าเราเอาไปเยอะมันจะ มันจะเสียครับเพราะว่าเราเอาไปพอใช้ก็พอเดี๋ยวเรามามาเอาใหม่เขาเราเก็บไว้ในต้นมันจะดีกว่าที่เราไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เราจะขนขนของมารับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็กลับมาเอาใหม่นะเพื่อนๆเราได้แบบนี้แล้วเราก็มาใส่ใน กระบะข้างหลังไว้นะครับเพื่อนๆนี่ ที่ผมเลือกรถสีประตูก็เพราะอย่างนี้ครับเราเอาไว้เก็บใบตองแบบนี้ครับ มันใส่ได้เยอะนะเพื่อนๆไว้ข้างหลังไม่ได้ข้างหลังกระบะเดี๋ยวฝนตกลงมาเราเปียกนี่เราจะไปชำแหละที่ ในเมืองนะครับถ้ามาแฉะชำแหละตรงนี้มันช้านะเพื่อนๆ แล้วเขาเรียกแหกใบตองมันช้าเสียเวลาเพราะงานเรามีอยู่เยอะแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ย ต้นกาแฟและโกโก้ด้วยนะครับ เราก็เอาผ้ารองแบบนี้นะเพื่อน ผ้ารองเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวก็ พับเข้าไปไม่ให้มันเป็นยางนะครับยางนี่มัน ถ้ามันติดเบาะติดอะไรออกไม่ได้นะถ้าติด ถ้ามันติดกระบะอย่างนี้ออกได้ครับเอาแอลกอฮอล์ พ่นพ่นแล้วก็ผ้าเขาเช็ดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำงานต่อครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆไว้เท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจครับ